สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้มาพบกับครูบอลอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่องการแก้ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ จะมีตัวชี้วัดก็คือนะครับ นักเรียนสามารถระบุพฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนได้นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ จะมีเนื้อหาอะไรบ้าง และมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ไปชมจากวิดีโอต่อไปนี้เลยครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะมาสอนเรื่องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนก็คือ 1 สาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัว 2 สาเหตุของความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อน 3. พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ 4. พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ ก่อนนักเรียนจะไปเริ่มเข้าเนื้อหากันครูอยากให้ดูวิดีโออันนี้ก่อนเลยเพื่อเป็นแนวทางในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหานะครับเราไปเริ่มดูกันเลย
คุณรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า ว่าทุกวันนี้เราพบเหตุการณ์แบบนี้บ่อยขึ้น ฮ่าแล้วคุณเคยคิดไหม ว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ เพราะเขาชอบเอาเปรียบ อารมณ์ร้าย ชอบขโมย หรือเพราะตอนเด็กๆ เขาเคยพบเหตุการณ์ที่ไม่ควรเจอ จากสถิติ 3 ใน 4 ของเด็กทั่วโลก เคยตกเป็นเหยื่อหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรง ซึ่งมีทั้งความรุนแรงทางร่างกาย ทางอารมณ์และจิตใจ ความรุนแรงทางเพศ และการละเลยทอดทิ้ง โดยในแต่ละปีมีเด็กไทยที่ได้รับบาดเจ็บจากความรุนแรง และเข้ารับบริการมากถึง 9,000 คน หรือเฉลี่ย 1 คนต่อชั่วโมง ส่งผลกระทบทำให้เด็กเสียความภูมิใจในตัวเอง ขาดความมั่นใจ ผลการเรียนแย่ ซึมเศร้า วิตกกังวล หลีกหนี ไม่ชอบการเข้าสังคม และเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีปัญหา เครียด ความอดทนต่ำ เห็นแก่ตัว ใช้ยาเสพติด ติดสุรา ถ้าคุณอยากให้สังคมของเราดีขึ้น คุณสามารถทำได้ด้วยการเริ่มต้นตระหนักว่าความรุนแรงในเด็กเป็นปัญหาที่สำคัญ และคุณอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าคุณได้ทำมันแล้ว ด้วยการดูคลิปนี้ เพราะปัญหาความรุนแรงในเด็กป้องกันได้ โปรดช่วยส่งต่อคลิปนี้เพื่อสร้างความตระหนักในสังคม มาร่วมช่วยเด็กไทยให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่ไม่ควรเจอ และให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุข เพราะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า สำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ วิดีโอเกี่ยวกับความรุนแรงของในเด็กนะครับ ความรุนแรงในเด็กจะมาเกี่ยวข้องกับเนื้อหาอันนี้ได้ยังไง เพราะว่า ความขัดแย้งในครอบครัวส่วนมากมาจากความรุนแรง และความรุนแรงเหล่านั้น จะทั้งในครอบครัวหรือเพื่อน ก็อาจจะเป็นจุดกำเนิดหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงในเด็กนะครับ และเป็น แบบอย่าง ที่เขาเอาไปเลียนแบบได้นะครับ เรามาดูกันก่อนของคำว่า ของความหมายของคำว่าขัดแย้งนะครับ ความหมายของคำว่าขัดแย้งคือ การมีความรู้สึกความคิด เห็นหรือความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่สอดคล้องหรือไม่ตรงกัน กับอีกฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจกัน ซึ่งนำไปสู่การทะเลาะวิวาทได้เห็นไหมครับเริ่มต้นก็มีการรุนแรงแล้วเริ่มโดยการทะเลาะวิวาทได้ 1. สาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ เรามาดูสาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวก่อนนะครับ 1. การใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมก้าวร้าวหรือหยาบคายต่อกัน 2.
สมาชิกในครอบครัวไม่พูดคุยกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ทำให้เกิดความรู้สึกห่างเหินนะครับ 3. การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว การใช้คำพูดหรือความรุนแรงกันเป็นประจำนะครับ ครอบครัวที่พูดคุยกันสม่ำเสมอนะครับ จะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งน้อยลงมาก และไม่เกิดปัญหาความขัดแย้งเลยถ้าเข้าใจกันนะครับ 2นะครับ สาเหตุของความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนเรามาที่ดูที่เพื่อนกันบ้าง สาเหตุของที่เกิดในกลุ่มเพื่อนคือ 1. มีความเข้าใจผิดกันและไม่ทำความเข้าใจกันหรือไม่พูดคุยกันให้รู้เรื่อง 2. มีความคิดเห็นไม่ตรงกันและไม่ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนหรือบุคคลอื่น เราเอาแต่ความคิดเห็นของเราเอง 3. เล่นกันโดยใช้ความรุนแรงหรือทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บและไม่ขอโทษ อันนี้ น่าห่วงเลยนะครับ การที่แกล้งเพื่อนมากๆเนี่ย จะทำให้เกิดความขัดแย้งใน กลุ่มเพื่อนได้นะครับ 4. ถูกเพื่อนรังแกหรือแกล้งให้ได้รับความอับอาย อันเนี้ย ก็คือการที่ล้อเลียนเพื่อนบ่อยๆ หรือว่าการบูลลี่เพื่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนการรังแกเพื่อน ใน ทำให้เพื่อนอับอาย ทำให้เพื่อนไม่พอใจเราได้นะครับ นะครับ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ 1. การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยไม่ใช้ความรุนแรง โดยไม่ใช้ความรุนแรงก็คือ 1 นะครับ คือต้องรู้จัก ต้องมีเหตุผลและรู้จักยอมรับฟังเหตุผลของผู้อื่น ไม่เอาอารมณ์ของตนเป็นใหญ่ ไม่เอาอารมณ์ของนักเรียนเป็นใหญ่นะครับ 2. ไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงตัดสินปัญหาและรู้จักการให้อภัยคนอื่น 3. มีความอดทนอดกลั้น และ รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เห็นในนี้ไหมครับ นี่คนนี้เลย คนนี้เขา ทำอะไรอยู่ เขานับ1 ถึง 10ใช่ไหมครับ อันนี้พยายามอดทนและควบคุมตัวเองอยู่นะครับ ว่าเวลาเราโมโหหรือเรา รู้สึกไม่พอใจเราพยายามลองนับในใจตัวเองก่อน1 ถึง 10ว่าเราควบคุมตัวเองได้ไหม ถ้าไม่ได้ให้เดินหนีไปนะครับ เพื่อลดการเกิดการทะเลาะวิวาท 2นะครับ การสื่อสารที่สร้างสรรค์ การสื่อสารที่สร้างสรรค์มีอะไรบ้าง คือ 1 ใช้คำพูดที่สุภาพไม่หยาบคายและไม่ก้าวร้าว ในการให้เหตุผลหรือชี้แจง ความจริงนะครับ 2. ไม่พูด ยั่วให้อีกฝ่ายโกรธและไม่ล้อเลียนหรือทำให้จิตใจ อีกฝ่าย ทำให้จิตใจของอีกฝ่ายให้เกิดความอับอายหรือเสียใจนะครับ 3. รู้จักคำนี้เลยครับคำว่าขอโทษเมื่อตนเองเป็นฝ่ายผิด เพราะว่าเมื่อเราทำผิดเราชอบไม่ขอโทษเพราะไม่ขอโทษมันก็จะเกิดปัญหา การขัดแย้งได้ จะทั้งเพื่อนหรือครอบครัว ถ้าเราทำผิดเราต้องรู้จักขอโทษนะครับ 3นะครับการแสดงออก ในการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น คือ 1. ผู้นำไม่ใช้อำนาจสมมุตินักเรียนเป็นผู้นำของกลุ่ม เราต้องไม่ใช้อำนาจในการตัดสินใจเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็น หรือชี้แจงเหตุผลอย่างเท่าเทียมอย่างสมมตินักเรียนทำงานกลุ่ม นักเรียนเป็นหัวหน้ากลุ่มครูมอบหมายให้เป็นหัวหน้ากลุ่มเรานักเรียนควรทำยังไงก่อนครับไม่ใช่ว่าเราจะตัดสินใจเลยว่าจะทำแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้ เราควรปรึกษาคนในกลุ่มก่อนว่ามีแนวทางแบบไหนบ้างรับฟังคนอื่นบ้างนะครับ 2. ใช้หลักประชาธิปไตย ในการตัดสินปัญหาเพื่อความยุติธรรมและยอมรับผลการตัดสินอย่างเช่นสมมุติมี หัวข้อที่สองคน คิดแตกต่างกัน ทำงานกลุ่มเราก็ต้องทำไงครับโหวตให้เพื่อนโหวตกันนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนคนส่วนมากเลือกแบบไหนไม่ใช่ว่าคนส่วนมากเลือกแบบนั้นปุ๊บแล้วเราไม่พอใจทันทีไม่ได้นะครับ 3. ไม่แสดงท่าทีไม่พอใจเมื่อผู้อื่นมีความเห็นที่ไม่ตรงกับเราเห็นไหมครับที่ครูพูดไปเลยเมื่อกี้เราต้องไม่แสดงท่าทีที่ไม่พอใจนะครับในเมื่อเขาเลือกแล้วเราก็ต้องยอมรับคนส่วนใหญ่เลือกแล้วก็ต้องยอมรับ ในครอบครัวเหมือนกันถ้าคนส่วนใหญ่ในครอบครัวเขาเลือกเราก็ต้องยอมรับนะครับ 4. ให้อภัยกันและรู้จักขอโทษเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งอันนี้นะครับเป็นไหม สิ่งที่นักเรียนเห็นทั้งหมดเลย ที่นักเรียนฟังมา คำที่จะ ลดการขัดแย้งได้ก็คือ คำว่าขอโทษนะครับหรือ และไม่ใช่หรือสิและ การคุยกันอย่างมีเหตุผลการอธิบายกันและการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ เห็นไหมอย่างนี้ เขาถามนี่ตอนแรกพ่อกับแม่ว่าจะไปทะเลแล้วลูกๆทำไมจึงไม่อยากไป ถึงอยากไปน้ำตกล่ะจึงอยากไปน้ำตกล่ะ นี่ ลูกก็เลยบอกเลย เพราะเราเพิ่งไปทะเลเมื่อเดือนที่แล้วเลยอยากไปน้ำตกบ้างค่ะอันนี้เห็นไหมใช้เหตุผลในการขัดแย้ง ใช้เหตุผลในการคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าเราไม่อยากไปที่เนี้ย แต่เราอยากไปที่นี้แทนเพราะอะไรเห็นไหมครับ เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว ถึงจะเป็นกลุ่มเพื่อนเหมือนกันเราก็ต้องใช้เหตุผลเหมือนกันนะครับ ต่อไปพฤติกรรม ที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ นี่อย่างนี้ทำแก้วแตกเราควรทำยังไงในนี้เขาเงียบเราต้องทำอะไร ขอโทษใช่ไหมครับ ไม่พึงประสงค์คือ 1. ใช้อำนาจ แก้ไขปัญหาโดยไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอันนี้หมายถึงหัวหน้ากลุ่มเลยนะครับหัวหน้ากลุ่มหรือหัวหน้าครอบครัว อันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรนะครับ 2. ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาเช่น พี่น้องชกต่อยกันพ่อแม่ตีลูก นี่หรือเพื่อนชกต่อยกันนะครับเพื่อเอาชนะกัน อันนี้เป็นการตัดสินปัญหาที่ไม่ถูกต้องนะครับ 3. หลบหน้าหรือไม่พูดคุยกัน ทำให้ไม่ได้ปรับความเข้าใจจนเกิดความบาดหมางกันไปเมื่อทะเลาะกันแล้วเราควรหันหน้าเข้ามาคุยกัน ช่วงแรกอารมณ์เรายังร้อนอยู่เราก็ห่างกันก่อนแล้วพอเราใจเย็นลงแล้วเราก็ควรมาคุยกันว่าเหตุผลนั้นมันเพราะอะไรเป็นอะไรยังไงนะครับไม่ใช่ว่าหลบหน้ากันไปเลย 4. ใช้คำพูด ที่หยาบคาย รุนแรง ทำให้จิตใจของอีกฝ่าย ขอโทษครับทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายและ ไม่กล่าวคำขอโทษเมื่อตนเองเป็นฝ่ายผิดนี่เลยครับ ด่าคนนู้นด่าคนนี้นั่นแหละครับทำให้เพื่อน หรือคนในครอบครัวรู้สึก ว่าเรา ทำ ไม่ดีขนาดนั้นเลยหรอหรือยังไงเราควรใช้คำพูดดีๆนะครับไม่ควรด่าทอกันหรือใช้คำหยาบนะครับ อันนี้ครูจะให้ดูวิดีโอนี้และให้นักเรียนศึกษานะครับว่าวิดีโอนี้เขาสอนอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังกันเลย
ผมเริ่มไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเดี๋ยวนี้พ่อกลับบ้านมาทีไร จะดูหงุดหงิดแล้วก็เสียงดัง คอยตะคอกใส่แม่และก็มักจะเป็นแบบนี้อยู่ทุกครั้งเลย บางวันผมก็เห็นแม่มีน้ำตา บางวันผมก็เห็นที่ตัวแม่มีแต่รอยแผล เหตุการณ์แบบนี้ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องเคยชินสำหรับผมไปทุกทีแล้วล่ะ หรือนี่คือเรื่องปกติที่ทุกครอบครัวเขาเป็นกัน ผมมักชกต่อยกับเพื่อนและถูกทำโทษบ่อยๆ ผมผิดตรงไหน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ผมไม่ชอบให้พ่อใช้ความรุนแรงกับแม่ แต่ทำไมผมเองกลับใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาเหมือนกับพ่อ หรือว่าความรุนแรงเป็นเหมือนกับโรคร้ายที่แพร่กระจายจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งในครอบครัวได้ และต่อไปอาจแทรกซึมเข้าสู่สังคมโดยที่ทุกคนไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่ผู้ที่กระทำความรุนแรงมักเป็นผู้ชาย และผู้หญิงมักจะตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง รวมไปถึงเด็กและผู้สูงอายุก็มักได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน ผู้หญิงที่ต้องจมอยู่กับความรุนแรง เพราะยังต้องพึ่งพาทางเศรษฐกิจจากสามี บางคนต้องทนเพื่อลูก อยากให้ลูกมีครอบครัวที่พร้อมหน้า ในขณะที่บางคนไม่รู้สิทธิ ไม่รู้กฎหมาย ไม่รู้ช่องทางการขอรับความช่วยเหลือ การทะเลาะเบาะแว้ง ใช้กำลังในครอบครัว คนนอกมักไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของทุกคน ก่อนที่ปัญหาเล็กๆในครอบครัวจะลุกลามจนกลายเป็นปัญหาความรุนแรงในสังคม เราต้องร่วมมือ ป้องกัน ไม่ให้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวแพร่ขยายในสังคมต่อไปได้อีก หลายปัญหาในสังคมได้รับการแก้ไข เพราะประชาชนในสังคมช่วยกันสอดส่องดูแล ผู้พบเห็นการกระทำรุนแรง ช่วยกันหยุด ยับยั้ง กระจายข่าว และแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้ความช่วยเหลือ ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและสังคมได้ ใครจะรู้ จุดเล็กๆจุดหนึ่ง เมื่อรวมตัวกันแล้ว จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และอาจกลายเป็นกระแสสังคม ที่จะช่วยหยุดยั้งความรุนแรงได้ในที่สุด และอาจเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะลดความรุนแรงในสังคมได้ การต่อต้านทางสังคมจะทำให้ผู้กระทำความรุนแรง ตระหนักและเปลี่ยนแปลงตนเอง เลิกพฤติกรรมความรุนแรง กลับไปสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ปลุกกระแสสังคม หยุดยั้งความรุนแรง เพื่อครอบครัวที่อบอุ่น และสังคมอาเซียนที่น่าอยู่
จบไปแล้วนะครับวิดีโอที่ครูให้ดู เห็นไหมครับ อย่างที่ครูบอกเลย ในวิดีโอคุณพ่อทำร้ายคุณแม่ใช่ไหมครับ ตั้งแต่เด็กพอเด็กเห็นบ่อยๆปุ๊บเพราะอะไรเคยชินนะครับ เราไม่ควรให้มันเกิดแบบนั้นนะครับ เด็กก็ฟังไว้นะครับ ถ้าเกิด เหตุการณ์แบบนี้เราก็ไม่ควรไปเลียนแบบเขานะครับ การใช้ความรุนแรงในครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ไม่เป็นสิ่งที่สังคมยอมรับนะครับ เราควรใช้อะไรครับ ใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหานะครับ วันนี้นะครับ ครูก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามาเรียนกัน ขอบคุณครับ
หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ศึกษาเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นี้ไปแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ในหัวข้อที่ 1 ถึงหัวข้อที่ 5 นะครับ เริ่มจากหน้า 53 นะครับ ถึงหน้า 56 นะครับ ให้นักเรียนทำนะครับทำเสร็จแล้วถ่ายรูปเหมือนเดิมนะครับ ส่งในกลุ่มไลน์นะครับ ย้ำนะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับ ว่าตัวเองอยู่ป .5 ทับไหนนะครับ ทับอะไรนะครับ แล้วก็ส่งให้ตรงอัลบั้มนะครับ ส่งให้ตรงด้วยนะครับ วันนี้ครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ในเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ